ไปแล้วกล้องยังอยู่ที่ผมอะ คือปกติที่ผ่านมาหลาย ๆ เรื่องนะครับ พอนักแสดงจากไปเนี่ยกล้องจะตามไปกับนักแสดงหมดเลยนะครับ ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยนะครับ
โอเคนะนะคะ ค่ะพี่พิงค่ะกับการกลับมาทำหนังอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่พิงค่ะมันเป็นยังไงบ้างในในยุคนี้เองที่การแข่งขันก็สูงมากๆเหมือนกัน
คือผมกลับมาทำหนังครั้งนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับที่ผ่านมา เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำผ่านระบบสตูดิโอหมายถึงว่าผมผมเป็น one stop service เลยครับ คือทำตั้งแต่เขียนบทยันถึงเอาหนังเข้าโรงฉายเลย เพราะเรารู้สึกว่าถ้าทำกับระบบสตูดิโอเนี่ยอาจจะต้องรอคิวนาน แล้วช่วงเนี้ยวงการละครโทรทัศน์เนี่ยไม่มีงานเขียนบทมาให้ผมเขียนเลย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วอ่ะอยู่ๆนี่มือถือผมก็ไม่ดังเลยผู้จัดทั่วฟ้าเมืองไทยที่เคยรู้จักก็ไม่มีใครโทรหาเลย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าโทรศัพท์ไม่ดังเราก็ต้องโทรออกแล้วล่ะ ผมก็เลยโทรไป ชวนทุกคนแหละครับที่ผมพอจะรู้จักว่าเขามีสตางค์อ่ะก็ชวนมาร่วมลงทุนกับภาพยนตร์นะครับ ผมเลือกที่จะโทรหาคนจำนวนเยอะ โดยเอาเงินน่ะจำนวนน้อยๆจากแต่ละคนมาหลายๆคนมารวมกันก็เป็นเงินจำนวนเยอะใช่ไหมครับ มันทำให้เรามีเงินออกมาทำหนังได้โดยที่ไม่ต้องผ่านระบบที่เคยทำมาครับ แต่มันก็มีเอ่อมีข้อให้เรียนรู้นะครับ คือผมต้องทำยันเอาหนังเข้าโรงฉายเลยเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นการเรียนรู้ใหม่ๆดีผมเชื่อว่ามันเป็นวิธีใหม่ในการทำภาพยนตร์สำหรับผมนะครับ คือผมเชื่อว่ามันมันเป็นมันเป็นทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยถ้าวงการทีวีมันไม่มีอะไรให้ทำในช่วงนี้นะครับผมก็ลองหาวิธีนี่หาวิธีที่แบบว่า สร้างสร้างภาพยนตร์กันนะครับ
คิดไหมคะว่าเราจะเดินทางมาถึงด้วยการใช้วิธีนี้แล้วอะพี่พิง
คือไม่ไม่คิดเลยไม่คิดเลยว่าผมจะต้องมาใช้วิธีนี้นะครับด้วยเหตุจริง ๆ เลย ผมรู้สึกว่าชีวิตผมผมถือว่าเอ้ยเราก็คงมีงานเขียนบทตลอดไปแหละ เราเชื่ออย่างนั้นมาตลอดนะครับ เพียงแต่ว่าอยู่ๆอ่ะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปอ่ะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ม้าตัวที่เราเคยขี่อ่ะอยู่ๆมันนอนนิ่งอ่ะพอม้านอนนิ่งเราก็ต้องลงเดินนะเนาะ แต่โชคดีที่พอลงเดินแล้วกลับเจอหนทางใหม่ๆ เรารู้สึกว่าเออมันเป็นหนทางที่ดีจังเลยครับ ได้เรียนรู้ได้เอ่อได้ได้จ้าง พี อาร์ Marketing มามาทำงานกับเราอ่ะจนถึงเอาหนังเข้าโรงฉายด้วยตัวเองเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันมันดีจังเลยครับ
ขั้นตอนไหนกระบวนการไหนที่
ปรับวิธีคิดปรับอะไรการทำงานอะไรอย่างเยอะไหมคะพี่
เอ่อปรับต้องต้องขยันขึ้นครับต้องขยันขึ้นเพราะว่าแต่ก่อนนี้เนี่ยผมทำหนังถึงแค่ปิดกล้องก็เสร็จกัน ที่เหลือก็เป็นสตูดิโอเขาก็ไปทำโฆษณาทำ พี อาร์ Marketing ทำโพสทำทำ ซี จี แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยผมปิดกล้องหนังปั๊บเนี่ยผมก็ต้องวางแผนดูใน line up ว่าเฮ้ยหนังจะเข้าฉายเดือนไหนนะ เราจะไปชนกับเรื่องอะไรนะ มี พี อาร์ Marketing ยังไงต้องทำนะ ซึ่งมันก็มีข้อดีอย่างที่บอกครับ เราก็ไปจ้างมืออาชีพด้านนี้เนี่ยมาเป็นซัพพลายเออร์ให้เราเพื่อจะตอบโจทย์ของนายทุน อย่างที่บอกนะครับ พอเรามีนายทุนหลาย ๆ เจ้ามาร่วมกับเราเนี่ยมีทั้งจากกลุ่มร้านอาหาร กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าจากกลุ่มที่เขามีเงินนะครับเขาก็ชวนเพื่อน ๆ เข้ามาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีจังเลยที่ เราได้เงินจำนวนน้อยจากคนจำนวนเยอะๆอัตราเสี่ยงเขาก็น้อยลงเขาก็นึกสนุกในการที่จะมาลงกับภาพยนตร์ไทยผมเชื่อว่าด้วยวิธีนี้เนี่ยมันจะทำให้เรามีเม็ดเงินเข้ามาในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเนี่ยมากขึ้นครับ
การหาทุนยากกว่าที่คิดไหมคะพี่
การหาทุนยากกว่าที่คิดไหม ไม่ยากเพราะว่าผมมาโชคดีผมคนที่มีพรสวรรค์คือผมมาหน้าด้าน ผมไม่อายที่จะโทรไปถามว่าเอ้ยสนใจไหมผมมีโปรเจกต์นี้นะและแน่นอนว่าผมก็ได้รับรอยยิ้มพร้อมคำปฏิเสธมานับไม่ถ้วนเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่า เขาอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับสิ่งนี้เราเพียงแค่อย่าอย่าท้ออย่ารู้สึกอายว่าเฮ้ยไปขอเงินเขามาทำแล้วเขาไม่เอาด้วยอย่าเพิ่งท้อนะครับผมเชื่อว่าผมเป็นคนเขียนบทภาพยนตร์ที่ไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นเลยเพียงแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนเขียนบทภาพยนตร์ที่ไม่ยอมแพ้ผมเดินหาเงินไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีเงินมาทำแล้วด้วยวิธีนี้นะครับปีนี้ผมจะมีหนังอีกหนึ่งเรื่องซึ่งจะแถลงข่าววันที่สิบสี่เดือนหน้าเอ้ยสิบสี่เดือนนี้นะครับรอรอฟังข่าวกันนะครับ
กับกับวงการภาพยนตร์เองอย่างปีที่แล้วเองค่อนข้างจะประสบความสำเร็จมากๆเลยเหมือนกันได้เข้าชิงถึงแบบระดับออสการ์ตรงนั้นเลยพี่พี่พิงมองยังไงบ้างตรงนี้
อืม โอ้ยอันนี้ดีใจนะผมถือเป็นหมุดหมายที่ดีมากเลยคือหลานม่าเนี่ยเข้าถึงแบบว่าสิบห้าเรื่องสุดท้ายเนี่ยเข้าชิงออสการ์นี่ผมถือว่ามันไม่ธรรมดานะโอ้โหโลกเรานี่หนังมันเป็นแบบร้อยเรื่องพันเรื่องอ่ะแล้วเขาเลือกหนังเราเข้าไปเป็นหนึ่งในสิบห้าผมว่าเราควรจะประโคมข่าวนะครับถึงแม้ว่าจะเข้ารอบห้าไหมจะเข้าชนะไหมอันนี้ผมไม่จำเป็นแล้วผมว่าเราชนะตั้งแต่เขาหันมามองประเทศเราว่าเป็นคนที่ทำหนังเข้ารอบสิบห้าเรื่องแล้วนะครับ
ในฐานะนักเขียนบทเองนักกำกับผู้กำกับเองมองมองว่าวงการภาพยนตร์ไทยเองมัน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 พัฒนาไปขนาดไหนแล้ววะพี่พิงเพราะว่ามาถึงระดับที่แบบออสการ์มองเห็นแล้วเหมือนกัน
ผมว่ามันพัฒนาไปมันเป็นกลิ่นของความ ความหวังแล้วกันมันเป็นกลิ่นของความหวังนะครับหลานมากคือความหวังจริงๆ ผมรู้สึกว่าส่วนหนึ่งนะครับแม้ว่าเราอาจจะ ลดลงในแง่ของการผลิตละครโทรทัศน์แต่ว่าเราขยายใหญ่โตขึ้นในแง่ของการผลิตภาพยนตร์ซึ่งมันจะสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ในอนาคตผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ปลุกไฟตัวพี่พิงไหมครับ
โอ้โหปลุกไฟมากคือหลานมากเข้าจริงนี่ผมรู้สึกว่าเอ้ยดีจังเลยหมุดหมายหนังไทยมันเริ่มมาแล้วถึงแม้ว่าหนังผมจะไม่มีโอกาสได้ไปไกลเท่านั้นหรือจะไปได้ไกลเท่านั้นนะครับผมรู้สึกว่ายินดีมากๆและผมอยากให้คนไทยเนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยชื่นชมหนังไทยด้วยกันเองเถอะ ผมรู้นะครับว่ามันยากการที่ ผมรู้สึกว่าการที่เรารวมกลุ่มคนให้เกลียดในสิ่งเดียวกันน่ะมันอาจจะง่ายกว่าการรวมกลุ่มคนให้รักในสิ่งเดียวกันแต่ถ้าเราเริ่มต้นรวมกลุ่มคนให้รักในหนังไทยผมเชื่อว่ามันจะพาให้หนังไทยเนี่ยไปได้ไกลมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นนะครับเราลองมาเริ่มพยายามรวมกลุ่มคนให้รักในสิ่งเดียวกันดีไหมครับ
ร้อยล้านแน่นอนครับ
ขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณนะครับ
อ่ะ แล้วถามถามถึงเรื่อง
ขอบพระคุณสื่อมวลชนมากๆครับ
ถามถึงเรื่องวงการฟิตเนส ทีวีบ้างอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้มีความหวังขึ้นมา พอจะมีความหวังขึ้นมาบ้างไหมคะละครอะ
เอ่อ สำหรับผมนะครับถ้าพูดแบบหน้าหมั่นไส้หน่อยๆพูดแบบไม่โกหกไม่รักษาลุกนะครับผมเชื่อว่าถ้าคนขนาดพิงลำพระเพลิงที่มี connection กับผู้จัดทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ย โทรศัพท์เงียบไปเป็นปีนะผมไม่มีงานเขียนบทมาเป็นปีอ่ะ ค่ายที่เขายังคงทำอยู่ส่วนใหญ่ก็ใช้พนักงานประจำกันแล้วอ่ะผมเชื่อว่าพนักงานฟรีแลนซ์ทั้งหลายอ่ะเราต้องปรับตัวแล้วนะครับ ความช่วยเหลือจะไม่เดินทางมาถึงถ้าเราไม่กลุยทางรอนะครับเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องเริ่มเกลี่ยทางรอไว้ก่อนแล้วความเดินความช่วยเหลือจะเดินทางมาถึงเรานะครับอย่างตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมได้รับความช่วยเหลืออย่างมากเพราะว่าผมไม่อยู่เฉยๆผมเกลี่ยทางรอความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นฟรีแลนซ์ปรับตัวเถอะครับ ผม ผมผู้จัดเยอะมากที่ผมรู้จักนะครับเขาไม่โทรหาผมอะแล้วแบบโอ้โหผมนี่ครบเครื่องนะโทรศัพท์ยังเงียบอะน้องๆฟรีแลนซ์เชื่อพี่เถอะปรับตัวกันนะครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
พี่พิงยืน
พี่พิงครับขออนุญาตมือถือนี้ครับผมถ่ายรูปนะครับผมหนึ่งสองสามครับ
insert ตอนนี้ก็ยังไม่มีเหรอคะพี่พิง
พี่เลย